เดินทางไกลใจก็นึกถึงเต่าทะเล ไพ่และเต่าทะเล อยากจะส่งสัญญาณบอกใบ้อะไรกับเราหรือไม่ มาดูกันครับ ใบแรกได้เจ็ดถ้วย หมายถึงมีสิ่งที่ปรารถนามากมายหลายอย่าง ตามมาด้วย Ace of Cups และ The World โลกจะส่งสิ่งที่คุณปรารถนามาให้ เก้าเหรียญ ตามมาด้วย Temperance ความสมดุลทางโลกวัตถุ ตามมาด้วยสี่เหรียญ มาดูใบข้างๆก่อนว่าหมายถึงอะไร สี่เหรียญ เมื่อขึ้นมากับเก้าเหรียญและ Temperance คือความสมดุลของรากฐาน อืม The Wheel of Fortune ขึ้นมากับ The High Priestess และ The Emperor ไอ้ยา อลังการซะแล้ว โดยสรุปก็คือ โลกนั้นจะส่งบททดสอบอะไรบางอย่างมาให้กับคุณ ซึ่งดูจากหน้าไพ่แล้วจะเกี่ยวกับการคลายยึดทางวัตถุ แล้วก็ให้เน้นไปสร้างสมดุลในทางจิตใจของคุณเพิ่มเติม และความยากง่ายนั้นมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่คุณปรารถนานั้นคือสิ่งใด ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม โลกจะส่งสิ่งนั้นมาให้คุณแน่ๆ เพียงแค่ <laughs> เพียง เพียงแต่คุณนั้นห้ามวิ่งไล่ตาม และสอง คุณจะต้องทำจิตใจของคุณให้ใสสะอาดเหมือนผิวน้ำที่ไม่มีคลื่นรบกวน ในขณะที่โลกนั้นจะส่งสิ่งต่างๆใดๆมารบกวนคุณอย่างสมน้ำสมเนื้อตามแต่สิ่งที่คุณนั้นปรารถนาตั้งใจไว้ เมื่อคุณผ่านบททดสอบมาได้แล้ว โลกก็จะฉายให้เห็นให้คุณได้รับหรือได้สัมผัสในสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาอย่างแท้จริง สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง และทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ และทุกคอมเมนต์กำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย